สุดท้ายนี้ก็อยากจะมีโอกาสได้ แบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้านะที่ข้าพเจ้ามีความรู้สึกว่าพระเจ้าเองนั้น ประทาน ความ สำเร็จให้กับเราเสมอนะไม่ว่าจะทำสิ่งใดนะแล้วก็ พระเจ้าเองก็ปรารถนาอวยพรเราทั้งหลายด้วยนะวันนี้อยากจะมีโอกาสแบ่งปัน ในเรื่องของชีวิตของยาโคบนะที่เขาเองนั้นได้มีความฝันนะแต่ความฝันนั้นก็ทำให้พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่นำแล้วก็ นำมาซึ่งความสำเร็จในทุกสิ่งนะในปฐมกาลบทที่ 28 นะคะข้อที่ 10 ถึง 22 นะคะในพระวจนะคำของพระเจ้านั้นก็บอกว่า ยาโคบออกจากเมืองเบอร์เชบาเดินไปยังเมืองฮารานเขามาถึงที่แห่งหนึ่งและพักอยู่ที่นั่นในคืนนั้นเพราะดวงอาทิตย์ตกแล้วเขาเอาก้อนหินหนึ่งมาหนุนศีรษะและนอนลงที่นั่นเขาฝันว่ามีบันไดอันหนึ่งตั้งขึ้นบนแผ่นดินโลกยอดถึงฟ้าสวรรค์ทูตทั้งหลายของพระเจ้ากำลังขึ้นลงอยู่บนนั้นพระเจ้าประทับอยู่เหนือ บันได และตรัสว่าเราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของอับราฮัมบิดาของเจ้าและพระเจ้าของอิสอัคแผ่นดินซึ่งเจ้านอนอยู่นั้นเราจะให้เจ้าและเชื้อสายของเจ้า เราจะให้แก่เจ้าและเชื้อสายของเจ้าเชื้อสายของเจ้าจะเป็นเหมือนผงคลีบนแผ่นดินเจ้าจะแผ่กว้างออกไปทิศตะวันตกทิศตะวันออกทางทิศเหนือและทิศใต้บรรดาพงศ์พันธุ์ของมนุษย์โลกก็จะได้รับพรเพราะเจ้าและเพื่อเชื้อสายของเจ้าเราจะอยู่กับเจ้าและจะพิทักษ์รักษาเจ้าทุกแห่งหนที่เจ้าไป และจะนำเจ้ากลับมายังดินแดนนี้เพราะเราจะไม่ทอดทิ้งเจ้าจนกว่าเราจะได้ทำสิ่งซึ่งเราได้พูดไว้กับเจ้านั้น ยาโคบตื่นขึ้นและพูดว่าพระเจ้าทรงสถิตที่นี่แล้วแน่ทีเดียวแต่ข้าหารู้ไม่ เขากล่าวและพูดว่าสถานที่นี้ศักดิ์สิทธิ์นักสถานที่นี้มิใช่อื่นไกลเป็นที่ประทับของพระเจ้าและประตูฟ้าสวรรค์ ยาโคบจึงลุกขึ้นแต่เช้ามืดเอาก้อนหิน ซึ่งใช้หนุนศีรษะ ตั้งขึ้นเป็นเสาศักดิ์สิทธิ์และเทน้ำมันบนยอดเสานั้นเขาเรียกสถานที่นั้นว่าเบธเอลแปลว่าที่ประทับของพระเจ้าแต่ก่อนเมืองนั้น ชื่อ ลูส แล้วยาโคบปฏิญาณว่าถ้าพระเจ้าทรงอยู่กับข้าพระองค์ทรงพิทักษ์รักษาในทางที่ข้าพระองค์ไปประทานอาหารให้แก่ พระองค์รับประทาน และเสื้อผ้าให้ข้าพระองค์สวม จนข้าพระองค์กลับมาบ้านบิดาของข้าพระองค์โดยสวัสดิภาพแล้วพระเยโฮวาจะทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์และก้อนหินซึ่งข้าพระองค์ตั้งไว้เป็น สิทธิ์จะเป็นที่ประทับของพระเจ้าและทุกสิ่งที่พระองค์ทรงประทานแก่ข้าพระองค์ข้าพระองค์จะถวาย1 ใน 10แก่พระองค์ แล้วในพระคัมภีร์ตอนนี้เนาะก็เป็น ช่วงเวลาที่ยาโคบเองนั้น ทำสิ่งที่ผิดพลาดมาในชีวิตนะก็คือการ ได้ออกจากบ้านเหตุที่ออกจากบ้านก็เพราะว่าไปขโมยสิทธิบุตรหัวปีของพี่ชายก็คือเอซาวเนาะทำให้ต้องหนีนะหัวซุกหัวซุนนะมาที่เมืองฮารานนะเป็นเมืองบ้านเมืองของแม่ของตัวเองนะซึ่งในเวลาที่กำลังเดินทางอยู่นั้นเนี่ยพระเจ้าก็ให้ความฝันกับเขาเนาะและพระองค์ก็บอกว่า พระองค์บอกว่าพระองค์เป็นบิดาของอับราฮัมซึ่งเป็นปู่เนาะแล้วก็เป็นพระเจ้าของอิสอัคนะเป็นพระเจ้าของพ่อ ท่านเนาะแล้วก็ซึ่ง พระเจ้าก็บอกว่า พระเจ้าจะอวยพร พงศ์พันธุ์นะของ อับราฮัมอิสอัคนั่นก็หมายถึงยาโคบด้วยเนาะแล้วก็พระเจ้าบอกว่าพระองค์ก็จะไม่ว่าจะ ไปอยู่ที่ไหนทิศเหนือใต้ออกตกพระองค์ก็จะทรงอวยพรทั้งสิ้นนะแล้วก็รวมถึงพระเจ้าจะอยู่กับยาโคบพิทักษ์รักษาแล้วก็พระองค์บอกสัญญาว่าจะให้กลับมาในดินแดน บ้านเกิดของเขาอีกครั้งหนึ่งเนาะก็ยาโคบก็บอกว่า ถ้าพระเจ้านะเป็นพระเจ้าก็ขอให้ข้าพระองค์ปลอดภัยพระองค์ทรงดูแลคุ้มครองแล้วท้ายสุดเขาบอกว่าเขาก็จะให้พระองค์เป็นพระเจ้าของเขา พี่น้องสิ่งหนึ่งหลายๆครั้งการได้รู้จักพระเจ้าหลายๆคนนะเมื่อพ่อแม่เชื่อพระเจ้าก็ไม่ได้หมายความว่าลูกๆเองนั้นอาจจะได้รู้จักพระเจ้าที่แท้จริงยาโคบก็เป็นอีกคนหนึ่งนะที่เขาอาจจะมองเห็นว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าของพ่อของปู่นะแต่เขาอาจจะไม่ได้สัมผัสว่าเป็นพระเจ้าของเขาจนเขาจำเป็นต้องมีประสบการณ์กับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวทำให้เขาได้รู้จักพระเจ้าของเขาที่แท้จริงแล้วก็ได้พูดถึงว่าพระองค์เป็นพระเจ้าของข้าพระองค์หรือว่าคำว่า เบธเอลนะเบธเอลก็คือเป็นพระเจ้าส่วนตัวข้าพเจ้านะไม่ใช่เป็นพระเจ้าของคนอื่นแล้วนะดังนั้นวันนี้เนี่ย ชีวิตของเรานั้นจำเป็นที่ต้องมีประสบการณ์กับพระเจ้าดังนั้นวันนี้ยาโคบมีประสบการณ์นะความฝัน ซึ่งความฝันนั้นก็กลับกลายเป็นความจริงนะคะมีอยู่3สิ่งนะที่อยากจะมีโอกาสได้แบ่งปัน ความฝัน ซึ่งทำให้เกิดความจริงนะในวันนี้ยาโคบฝันเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ประทานความฝันให้กับเขานะโดยที่พระองค์บอกว่าพระองค์จะดูแลพระเจ้าจะอวยพรพระองค์จะให้เขากลับมาแล้วก็เป็นชนชาติใหญ่พระองค์จะอวยพรเขานั่นคือการฝันเพราะว่าเขาฝันว่ามีบันได ขึ้นลงในแผ่นดินสวรรค์แล้วก็พระเจ้าก็พูดกับเขาในเวลานั้น พี่น้องสิ่งที่ไม่ได้หมายความว่าความฝันนั้นจะทำให้เราอยู่เฉยๆนะสิ่งที่เราเองนั้นจะต้องทำนั่นก็คือ สิ่งแรกนะเราจะเห็นได้ว่าความฝันนั้น การจะไปสู่ความฝันได้มันต้องมีการเดินทางเนาะต้องมีแต่ละก้าวมีแต่ละขั้นนะมีขั้นตอนของการไปสู่ฝันสิ่งแรกนะคะมีขั้นตอนในการไปสู่ฝัน ยาโคบมีความฝันก็จริงนะแต่ว่าเขาไม่สามารถรับความฝันนั้นในเวลานั้นนะเขาออกจากบ้านพ่อแม่ของเขาเพราะว่าเขาทำสิ่งที่ออกโกงมานะแล้วเขาก็ เดินทางนะตลอด40 วันนะเพื่อที่จะเดินทางประมาณ 700-800 โลนะเพื่อไปหาหลาน พี่น้องสิ่งที่เขาไปเขาเจออะไรเขาเจอการ เขาเจอพ่อของแม่ของเขานะคะก็คือตาใช่ไหมลาบันเนาะแล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือเขาเองก็ต้องไปทำงานที่นั่นนะตลอด 20 ปีนะที่เขาอยู่ที่นั่นนะการทำงานที่นั่นพระเจ้าก็ทรงวางเขาไว้นะสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะก็คือว่าจากคนที่ไม่มีอะไรนะพี่น้องพอไปทำงานที่นั่นสิ่งที่พระเจ้าอวยพรไม่ว่าเขาจะสัตย์ซื่อในการทำงานอะไรก็แล้วแต่นะเขาสัตย์ซื่อในเขา รักชอบนะลูกสาวของลาบันนะเขาก็ทำงานเป็นเหมือนกับค่าสินสอดเนาะ7 ปีนะแต่ว่า7 ปีแรกก็ ไม่ได้ราเชลนะแต่ได้นางเลอาพี่สาวก่อนเนาะแล้วก็ทำอีกต่ออีก7 ปีนะเพื่อที่จะได้สาวที่เขาต้องการเนาะก็คือ ราเชลนะแล้วก็เขาก็ทำอีก6 ปีนะตลอด20 ปีนั้นเพื่อที่จะมี ทรัพย์สินของทุกอย่างนะหรือพืช ปศุสัตว์เนาะในช่วงนั้นเขาเลี้ยงสัตว์นะสิ่งที่เห็นเกิดขึ้นนั่นก็คือว่ายาโคบก็ลงแรงเต็มที่นะก็คือว่าเขาก็ได้ ต่อเมื่อเขาจะกลับมาในแผ่นดิน พ่อแม่ของเขาเนี่ยเขาก็ได้ฝูงแกะแพะอย่างมากมาย นะเขาก็เป็นเหมือนกับ ปศุสัตว์ที่ดียอดเยี่ยมในการเลือกพันธุ์นะสัตว์อย่างดีนะแล้วก็ ถือว่าสัตย์ซื่อทำเต็มที่ในการงานที่ตัวเองอยู่พี่น้องวันนี้ ความฝันของเราคืออะไรคะ พระเจ้าอาจจะตั้งเราไว้เพื่อเป็นพรต่อบรรดาประชาชาติต่อชุมชนที่เราอยู่ต่อ พื้นที่ที่เราอยู่โดยการที่เราได้สำแดงชีวิตการเป็นแบบอย่างในหลายๆสิ่งเมื่อเราจะทำสิ่งใดจงทำอย่างเต็มที่อย่างสัตย์ซื่อเหมือนยาโคบเองนั้นก็เต็มที่นะจนเขาเองนั้นเป็นผู้พูดง่ายว่าเป็นผู้ที่รอบรู้ในการเลือกสรร พันธุ์สัตว์นะได้อย่างดียอดเยี่ยมนะจนทำให้เขามี พันธุ์สัตว์ที่แข็งแรงนะจนแล้วก็ลาบันเองนั้นก็มอบสัตว์นั้นแล้วก็ให้เขาเองนั้นกลับมาสู่ดินแดนพ่อแม่ของเขาในเวลาต่อมาแล้วก็วันนี้สิ่งที่เราได้เรียนรู้นั่นคือว่าเมื่อเราทำหน้าที่ใดจงทำอย่างเต็มที่อย่างสัตย์ซื่อขอสติปัญญาจากพระเจ้าในการทำทุกสิ่งในน้ำมือของเราเมื่อท่านรับใช้ก็ขอพระเจ้าให้ท่านรับใช้อย่างสัตย์ซื่อประทานสติปัญญาให้กับเราทั้งหลายในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าไม่ว่าท่านเองนั้นทำอาชีพประกอบอาชีพก็ขอพระเจ้าประทานสติปัญญาให้กับเรานะสัตย์ซื่ออย่างเต็มที่เหมือนอย่างที่ยาโคบเองนั้นก็มีสติปัญญาที่พระเจ้าทรงอวยพรเนาะนั่นคือความฝันแรกนั่นคือ เขาเองนั้นจำเป็นต้อง มีความฝันเพื่อจะก้าวข้ามในแต่ละขั้นตอนเพื่อไปสู่ความฝันนะคะ สิ่งที่สองนะที่เขาเองนั้น จำเป็นต้องเรียนรู้นั่นคือว่า ในการไปสู่ฝันนั้นไม่ได้ราบรื่นนะอาจมีอุปสรรคนะ ทุกความฝันมีอุปสรรคเสมอนะ ยาโคบมีอุปสรรคอย่างไรนะในขณะที่เขาเองนั้นเลี้ยงสัตว์นะในขณะที่เขาตั้งใจทำงานเนาะลาบานเองนั้นก็ไม่ได้บอกทั้งหมดนะว่าทำงาน7 ปีแรกนั้นไม่ได้ให้นางราเชลนะสาวที่เธอรักนะแต่ว่า เป็นพี่สาวนะ บางอย่างอาจจะหมกเม็ดไว้นะหรือไม่สัตย์ซื่อต่อการที่เขาได้ทำงานอย่างเต็มที่นะเกิดการคดโกง เกิดขึ้นแต่ ยาโคบก็ปฏิเสธไม่ได้เลยพูดไม่ออกเลยนะเพราะว่าตัวเองก็เคยคดโกงพี่ชายมานะก็พูดง่ายว่าทำสิ่งใดไว้นะก็เก็บเกี่ยวสิ่งนั้นนะแล้วก็ทำให้เขาเองนั้นรู้ว่าเขาต้องปรับมุมมองเขาต้องเปลี่ยนแปลงนะนิสัยที่เขาเคยโกงมานะเขาก็ถูกคนอื่นโกงด้วยนะเขาจึงต้องเรียนรู้ในการเรียนรู้กับผลลัพธ์แล้วก็ปรับเปลี่ยนนิสัยของเขาพี่น้องดังนั้นการที่เราจะไปสู่ฝันหลายครั้งพระเจ้าเองนั้นก็ให้เราต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตอุปสรรคต่างๆมากมายก็เพื่อขัดเกลาลักษณะชีวิตของเราเนาะ วันนี้เมื่อเขาเอง กลับไป พาลูกเต้ากลับไปที่บ้านนะเขา อธิษฐานกับทูตสวรรค์นะทูตสวรรค์เนี่ย อวยพรเขานะที่อย่าเพิ่งไปจะรุ่งสางและอย่าเพิ่งไปขออวยพรข้าพเจ้าอยู่ก่อนนะจน ทูตสวรรค์นั้นบอกว่าท่านชื่ออะไรนะ เขาก็งงมากนะแน่นอนข้าพเจ้าก็ชื่อยาโคบไงนะแต่ว่าจริงๆแล้ว คำเหล่านี้เนี่ยเขาควรที่จะบอกกับ อิสอัคนะหรือพ่อของเขาตั้งแต่ตอนที่พ่อของเขาเนี่ยถาม ยาโคบและว่า เจ้าคือใครนะตอนที่ยาโคบเข้ามาเพื่อที่จะขโมยสิทธิบุตรหัวปีพี่น้องจำได้ไหมคะที่แปลงตัวปลอมตัวเป็น เอซาวนะพ่อถามว่าเจ้าชื่ออะไรนะ แต่ว่า ยาโคบก็โกหกนะว่า ชื่อเอซาวนะคำถามนี้เนี่ยมันเป็นคำถามเดียวกันเลยที่ทูตสวรรค์ถามเจ้าชื่ออะไรนะยาโคบก็ ย้อนกลับไปเมื่อ20 ปีก่อนว่า โอ้ ข้าพเจ้าเองนั้นจริงๆแล้วควรจะตอบว่าชื่อยาโคบเนาะแต่เขาวันนั้นเมื่อ20 ปีเขากลับโกง ชื่อว่า เอซาวพูดแบบนี้ไปเนาะ สิ่งที่ทำให้เขาได้เรียนรู้นะทูตสวรรค์ทำให้เขาได้ต้องรู้ก็คือว่า เขาต้องกลับใจใหม่นะการ โกงการที่เขาเองนั้น ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะเขาต้องถูกเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาต้องรู้ตัวตนของเขา พระเจ้าจะรู้จักเขาแล้วพระองค์ต้องการแก้ไขในสิ่งที่ลึกที่สุดใน ชีวิตของเขาเนาะนั่นคือมุมมองความคิดของเขาที่ถูกฝังลึกนะจนบัดนี้เขารู้แล้วว่าเขาบอกกับทูตสวรรค์เขาคือยาโคบ นะแล้วพระเจ้าก็บอกว่า เจ้าควรจะพูดว่ายาโคบเนี่ยตั้งแต่เมื่อ20 ปีก่อนทำให้เขากลับใจใหม่เนาะพี่น้องเคยทำอะไรที่ผิดมาก่อนหน้านั้นแล้วก็นึกไม่ออกว่าตัวเองผิดอะไรมากมายนะจนมาบัดนี้วันใดวันหนึ่งพระเจ้าเนี่ย ให้เราเองสำนึกผิดแล้วเราย้อนกลับไปเนี่ยทำให้เรารู้สึกโอ้ไม่น่าทำแบบนั้นเลย นะก็หมายถึงว่าพระเจ้าก็ยังให้เราให้โอกาสเราในการแก้ไขปรับตัวเนาะดังนั้น อุปสรรคต่างๆก็ทำให้เราเองนั้นอาจจะต้องรู้ว่าเราต้อง ถูกถอดเขี้ยวเล็บนะหรือนิสัยบางอย่างที่เราต้องถูกเปลี่ยน นี่ก็คือสิ่งที่สองนะสิ่งที่สามความฝันนั้นจะสำเร็จต้องเป็นความฝันที่พระเจ้าทรงนำต้องพระเจ้าอยู่ด้วย จึงจะสำเร็จความฝันนี้เนี่ยยาโคบอยู่ๆไม่ได้ฝันเฉยๆนะไม่ใช่เป็นความฝันที่เขายังไม่รู้อนาคตเลยว่าเขาพเนจรออกไปนอกบ้านนะแต่ว่าพระเจ้าก็ให้ความฝันของเขาว่าเขาจะกลับมาและพระเจ้าจะครอบครองให้เขาได้ครอบครองเหมือนเดิม การอวยพรนี้ความฝันนี้พระเจ้าทรงนำเนาะ เช่นเดียวกันพี่น้องที่รัก วันนี้เรามีความฝันอะไรคะขอให้ทุกความฝันนั้นเป็นความฝันที่พระเจ้านำเราอยู่ ขอให้ทุกแผนงานที่เราคิดไว้ทุกโครงการที่เราคิดไว้พระองค์เป็นผู้ที่สถาปนาที่พระคัมภีร์บอกว่ามนุษย์คิดได้นะวางแผนได้แต่ขอให้ทุกความคิด พระเจ้าเป็นผู้ที่สถาปนาเป็นผู้ที่ควบคุมอยู่เพราะเรารู้ว่าถ้าฝันใดพระเจ้าไม่นำเราก็ไม่สามารถไปสู่ฝันนั้นได้แต่ถ้าฝันใดที่ความฝันใดที่พระเจ้านำนะความภาคเพียรนิมิตและเป้าหมายนั้นก็จะสำเร็จแน่เห็นไหมคะ สุดท้ายนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดทำให้ฝันในชีวิตของพี่น้องทุกคนเป็นจริงนะและเชื่อว่าทุกอย่างพระเจ้ากำลังเปลี่ยนแปลงเราไปสู่เป้าหมายที่ดีเลิศพระเจ้าเห็นไหมคะสุดท้ายนี้เราด้วยกันนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักมั่นคงขอบคุณพระเจ้าสำหรับ พระเมตตาของพระเจ้าที่ทรงมีท่ามกลางชีวิตของเราพระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับความรักที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับนิมิตเป้าหมาย ขณะพระเจ้าภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทำให้เราไปสู่ฝันขอพระเจ้าอยู่ด้วยกับเราในทุกเส้นทางพระเจ้าเจิมสอนท่าทีมุมมองเปลี่ยนแปลงขณะพระเจ้าเพื่อข้าพระองค์จะเป็นคนที่ใช้การได้ในแผนการที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพระเจ้าอวยพรพี่น้องในเช้าวันใหม่นี้ให้ดำเนินชีวิตอย่างมีสันติสุขเรื่องสติปัญญากำลังเรี่ยวแรงในการทำงานทุกแผนงานโครงการทุกอย่างพระเจ้าเป็นผู้ที่รับรองและสนับสนุนและเจิมเขาด้วยเราอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอบคุณพระเจ้านะคะ